ครับ วันนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ของการที่เราจะมาดูนะครับว่า เราจะเล่นหุ้นตัวไหนก่อนในเช้านี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงเช้า สิบโมงก็จะ ก็จะเปิดทำการตลาดนะครับ เราจะมาสแกนกันนะครับ แล้วก็ เลือกสรรหุ้นจากจังหวะที่ เป็นขาขึ้นนะครับ โดยนะครับ มีหุ้นดังต่อไปนี้นะครับ ตัวนี้ ได้สแกนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากค่า condition ที่เห็นนะครับ ท่านก็สามารถ capture หน้าจอไปดู แล้วก็ ไปไปเก็บไว้สแกนได้นะครับ ตัวโปรแกรมก็ท่านดังที่เห็นนะครับ พอสแกนออกมาเสร็จนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แนวโน้มเป็นจังหวะเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละตัวกันนะครับ โดยใส่ indicator ที่เราใช้ประจำนะครับ มีเส้น สองร้อย วัน มีเส้น Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ อยู่จากตรงนี้ Parabolic เอส เอ อาร์ เป็นวันแรก ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันนะครับ เป็นจังหวะ ที่เห็นว่าราคาพุ่งแรงด้วย มี volume เข้าอย่างหนาแน่นเยอะเยอะแยะเลยนะครับ นี่คือ S H F T นะครับ แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ พุ่งขึ้นไปที่ หกสิบสาม นะครับ หกสิบสาม จุด ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ก็ พุ่งทะลุขึ้นอย่างชัดเจนและรุนแรงนะครับ นี่เป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งวันนี้เข้าใจว่าราคานะครับ จะอยู่ที่ราวๆสัก สี่จุดห้า สี่จุดห้าศูนย์ บาท หรือ สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับ ขึ้นมากกว่าเดิม เพราะตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่จุดสามหก นะครับ ซึ่งราคาก็จะ sideway ถึง sideway ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีความต้องการหรือมีความ volume เยอะแยะขึ้นมา แล้วก็ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปต่อ แล้วยังเหลือโอกาสที่จะขึ้นไปแตะด้านบนของกรอบ Linear Regression ไปที่ สี่บาทแปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับ เอช เอฟ ที นะครับ อันนี้ลุงก็แนะนำว่าควรที่จะจับตาดู แล้วก็ถ้าเกิดท่านจะเข้าเล่นนะครับ ท่านก็จะซื้อด้วยวิธีการ เอ ที โอ นะครับ ใช้ เอ ที โอ นะครับ นะครับ ลองเข้าดูนะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับ หมายความว่าท่านจะจะต้องรับอ่า อ่าอ่านเกมแล้วก็ใช้สติของท่านให้ดีนะครับ ในการที่จะเข้าเล่น คือมันจะต้องดูด้วยว่าวันนี้เซ็ตจะขึ้นจะเขียวหรือไม่เขียวนะครับ ต้องดูเซตด้วยนะครับ ถัดมาตัวที่ สอง นั่นคือ BTSGIF นะครับ หรือ BTSGIF นะครับ ก็เป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ sideway up ขึ้นไปแล้วมีโอกาสทำกำไรจาก สองบาท หกสิบแปด สตางค์นะครับ ไปที่ราคาใกล้ที่สุดคือแนวต้านใกล้สุดนะครับ แนวต้านใกล้สุดอยู่ที่ราคา สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์นะครับ ก็ทำขึ้นไปอีกประมาณ หก หก เจ็ด สตางค์นะครับ ยืนยันด้วย volume สีเขียว volume ขาเข้านะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า million นะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ไปทางด้านข้าง ยืนเหนือเส้น Signal แล้วก็เหนือเส้น Zero ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสทำกำไรขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ท่านที่ยังไม่เคยมีก็ถ้าเกิดซื้อก็ลองได้ แต่ว่าท่านที่มีอยู่แล้วก็อดทนถือต่อไปนะครับสำหรับ BTSGIF นะครับ ถัดมาตัวที่สามนะครับ นั่นก็คือนะครับ นั่นก็คืออ่ะตัวนี้เราบอกว่าราคาเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้าไปหากันนะครับ แล้วราคาเลือกข้างเลยกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาจะพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นโอกาสอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ ยี่สิบสี่ ซี เอส นะครับจังหวะตัวนี้ต้องจับตาดูตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าราคามีโอกาสจากตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดสามหนึ่ง จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ราคาใกล้ที่สุดนะคือ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ แล้วก็ไปที่ หนึ่งจุดสี่สี่สี่หก แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่ง week นะครับ หรืออีกสอง week นะครับ ราคาจะขึ้นไปที่แนวต้านเส้นสองร้อยวันคือ สองจุดหนึ่งห้า สตางค์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้านักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ ดูเซตด้วยนะครับ ถ้าเซตยังคงขึ้นก็ยังคงสามารถที่จะซื้อต่อไป volume เป็น volume ซื้อเข้าซื้อนะครับที่ หกจุดเจ็ดหก million อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง จุดนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นที่ดีนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ยืนเหนือเส้น zero ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือเส้น zero ก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ น่าสนใจในการเข้าเก็งกำไรไว้ก่อนนะครับ ถัดมานะครับก็คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์เป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็สำคัญคือ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ใช่ Bollinger Band บีบเข้าไปหากัน แล้วราคาเลือกข้างขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสทำกำไรนะครับ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก นะครับ มีโอกาสทำกำไรขึ้นไปที่เส้นใกล้สุดที่ หนึ่งจุดสา สามแปด นะครับ ตอนนี้อยู่ สามสิบหก แค่ สามสิบหก ก็ขึ้นไป สามสิบแปด กำไรนิดหนึ่งนะครับท่านจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมพูดถึงกำไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้น แนะนำว่าท่านที่ควรเล่น เริ่มต้นหรือเพิ่งเข้าใจวิธีการนะครับ ท่านก็จะเข้าใจว่า เศษแล้วเล็กเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกำไรนะครับ ท่านก็หมายว่าท่านจะทำกำไรให้กับท่านทำค่าน้ำมันทำค่ารถให้กับท่านได้นะครับ สี่ห้าร้อย บาทนะครับต่อวันนะครับ ท่านก็ซื้อแล้วก็ตั้งขายแล้วก็ ก็ได้กำไรนะครับ ก็บวกลบค่าตงค่าอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เศษได้กำไรออกมานะครับ นี่คือวิธีการเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านถือนานต่อไปนะครับ จากตรงนี้นะครับ จากราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสามสามหก มันจะขึ้นไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ หนึ่ง หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดถือไปประมาณสัก สอง อาทิตย์นะครับ ก็จะมีกำไรขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นไปจริงไหม หรือจะต้องอะไรยังไงก็อยู่ที่พฤติกรรมของราคาในอนาคตนะครับ เพราะนั้นนะครับตอนนี้นะครับราคานะครับ แม้ว่าเป็น volume สีแดงนะครับ อยู่ที่ สิบจุดสี่หก million ตัวนี้เป็นเป็นเป็น volume เก่านะครับของเมื่อวานนะครับ อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นนะครับเป็นจังหวะอันดีนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway นะครับยืนที่เส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นี่คือสำคัญตรงนี้นะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น Zero ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนและมีโอกาสที่ราคา จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ นี่คือข้อสังเกตนะครับ ถัดมานะครับ ตัว ประพัดนะครับ ประพัดนะครับเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ตอนนี้ถือว่าขึ้นไปทำกำไรสูงสุดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไปอยู่ด้านบนของแนวต้านนะครับ อยู่แนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าสำคัญคือยืนเหนือเส้นสองร้อยวัน แล้วก็มีแท่งเทียนไส้เทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ แท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง หมายความว่าในวันนี้ราคามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นนะครับ เปิดมีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้น แต่ volume ไม่มีนะครับ volume เริ่มออกแล้วนะครับ volume ออกก็ประมาณ สองจุดสามห้า million นะครับของ volume ของเมื่อวานนะครับ แต่ว่ายังโชคดีที่ อาร์ เอส ไอ Sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยืนสูงนะครับอยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่งสี่ จุดนะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง Sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ ถือว่าตัวนี้มีโอกาสที่ทำกำไรต่อนะครับ ราคาตัวนี้จะออกด้านข้างกับ Sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับมีราคาในตัวนี้นะครับสำหรับประพัดนะครับ อาจจะได้กำไรเล็กๆน้อยๆนะครับสัก สี่ห้าร้อยนะครับ ก็อยู่ที่นักทุนพิจารณานะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับมีโอกาสได้กำไรเยอะหน่อยนะครับเพราะเป็นขนาดเล็ก พี เค นะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ ตัวนี้มีโอกาสทำกำไรขึ้นมานะครับ ถ้าจะได้กำไรสูงสุดก็อยู่ที่เส้นด้านบนของกรอบ Linear Regression ที่ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ จาก ศูนย์จุดหกสี่ มา ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ แต่ว่าตัวนี้มีสัญญาณแท่งเทียนที่มีไส้เทียนอยู่ด้านบน นั่นหมายความว่ามีโอกาสราคาเสมอตัวแล้วก็ sideway ออกด้านข้าง แต่ว่าต้องดูสัญญาณของวันนี้นะครับว่าถ้าเซตบวกราคาก็อาจจะบวกเพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็จะ sideway ขึ้นไป ยืนยันด้วย volume นะครับ volume นะครับ volume อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับ million นะครับ volume ของเมื่อวาน แต่ว่าก็สะท้อนถึงวันนี้ อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสามสี่ ถือว่าซื้อต่อไปได้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือเส้น zero ด้วยนะครับ ยืนเหนือเส้น Signal ด้วยนะครับ มีโอกาสที่ทำกำไรต่อไปสำหรับท่านนักลงทุนที่ ลงทุนแล้วก็ เป็นไปตามจังหวะของเซ็ตถ้าเซ็ตบวกนะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ราคาจะบวกเพิ่มขึ้นไป นี่คือ พี เค นะครับ เราก็ได้แนะนำทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณ หก ตัวนะครับ ให้ท่านนักลงทุนได้พิจารณาสลับหุ้นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ท่านจะต้องทำเตรียมตัวทำเตรียมใจก่อนนะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็แล้วแต่ แต่ว่าเราแนะนำว่าจากเครื่องมือ indicator ทั้งหมด มีโอกาสที่จะขึ้นได้นะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาด้วยนะครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเขาเรียกอะไรนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับมันจะขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มีโอกาสขึ้นและทำกำไรกับนักลงทุนแน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเกิดท่าน ทนถือต่อไปนะครับ ราคามันจะเริ่มทำกำไรจากตรงนี้มาที่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้กำไรขึ้นไปอีกนะครับ ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ใช้สติตรึกตรอง แล้วก็วางกลยุทธ์ให้ดีนะครับ นี่คือการที่เราสแกนแต่ตัวที่เป็นขาขึ้นมาแนะนำให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีวิธีการเยอะแยะนะครับในการที่จะเล่นหุ้นและวอลลุ่มหรือคนนิยมเข้าแต่ละตัวนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับนะก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันเอาไว้นะครับ เพื่อติดตาม การ บอกแนะนำหุ้นในส่วนที่อย่างน้อยเราก็คัดกรองว่ามีเครื่องมือที่คัดกรองอยู่ประมาณห้านะครับห้าตัวที่เข้าข่ายที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้ แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ